สำหรับคลิปนี้ใช่ว่าเราจะพ้นจากเรื่องสหภาพโซเวียตกันนะครับสำหรับผมยังติดใจบางอย่างเกี่ยวกับสหภาพโซเวียตเหมือนกัน นั่นก็คือพลซุ่มยิงหญิงคนหนึ่งนะครับที่ได้เป็นตำนานของโซเวียต เธอคนนี้มีชื่อว่าลุดมิลา มิคาอิลโลฟนา ปลาปิเชนโก ซึ่งถือว่าเป็นพลซุ่มยิงหญิงแห่งสหภาพโซเวียตคนแรกๆเลยนะครับที่สามารถประสบความสำเร็จในหลายๆอย่าง และน่าเกรงขามที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเขาคนนี้ก็ไม่เหมือนกับพลซุ่มยิงธรรมดาทั่วไปตามที่เราเคยเห็นกันนะครับ เพราะว่าเธอสามารถเก็บคิวได้มากกว่า 309 คิว โดยเหล่าบรรดาศัตรูที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดี และคนที่ถูกส่งมาเก็บเธอนั่นเองครับ จากผลงานยอดเยี่ยมกระเทียมดองดังกล่าวนะครับ ส่งผลให้ลุดมิลากลายมาเป็นที่ยอมรับไปทั่วสหภาพโซเวียต ทั้งชื่อเสียงและความสามารถของเธอเอง ใช่ว่าจะเลื่องลือแค่ในโซเวียตเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรกับฝ่ายอักษะเองล้วนแล้วแต่ได้ยินชื่อเสียงเธอมาเหมือนกันครับ ทุกๆประเทศต่างออกมายอมรับถึงความสามารถที่หาได้ยากนะครับสำหรับพลซุ่มยิงหญิงคนนี้ ลุดมิลา ปาปิเชนโกเกิดเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 1916 ครับที่เมืองโบกุสลาฟ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆทางตอนใต้ของเมืองเคียฟในประเทศยูเครนนะครับ ในตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ส่วนผู้เป็นแม่ชื่อว่าเยเลนา ตาฟีโมฟนานะครับ ซึ่งเป็นครูโรงเรียนประถมใกล้บ้าน และพ่อชื่อว่ามิคาอิล อิวานโนวิชทำงานเป็นพนักงานของ NKVD คล้ายๆกับกรมการปกครองบ้านเรานั่นแหละครับ พี่คาดใจฝั่งอะไรแบบนี้จับได้แต่รายย่อย ในตอนแรกก็ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของพ่อเธอเท่าไหร่นะครับ แต่ภายหลังก็มารู้จักกันในชื่อว่า KGB ครับ ส่วนพี่สาวของลุดมิลามีชื่อว่าวาเลนติน่านะครับ ปาปิเชนโก ตั้งแต่เด็กจนโตลุดมิลามีนิสัยที่เหมือนกับผู้ชายเป็นอย่างมากครับ เขาไม่ชอบเล่นเหมือนเด็กผู้หญิงธรรมดาทั่วไป รักในการผจญภัย ส่วนใหญ่นั้นก็ไปท้าต่อยตีกับเด็กผู้ชายซะมากกว่านะครับ มันก็เลยส่งผลให้การใช้ชีวิตในวัยเด็กเขาเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะครับ ในเวลาต่อมาทางครอบครัวก็ได้ย้ายบ้านไปอยู่ที่เมืองหลวงของยูเครนนะครับ นั่นก็คือเมืองเคียฟ ภายในเมืองดังกล่าวเขาก็ได้เข้าไปทำงานในโรงงานอาร์เซนอลในครั้งที่อายุ 15 ปีนะครับ ซึ่งก็ได้ไปเป็นสาวโรงงานที่ที่ทำให้เธอได้เข้าร่วมกับสหพันธ์เยาวชนคอมมิวนิสต์ครับ และได้รู้จักกับฟีโอดอร์ คุเชนโก ซึ่งเป็นอาจารย์สอนในเรื่องของการยิงปืนภายในโรงงานอาร์เซนอลครับ และยังเป็นสถานที่ที่ทำให้เขาได้รู้จักกับปืน TOZ8 ครับ รู้ไปหมดทุกซอกซอยเกี่ยวกับปืนไรเฟิล รวมไปถึงวิวัฒนาการของปืนแต่ละชนิด ดังนั้นฟีโอดอร์เห็นถึงความสนใจของลุดมิลานะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์สอนในเรื่องของการยิงปืนภายในโรงงานอาร์เซนอล ดังนั้นเมื่อฟีโอดอร์เห็นถึงความสนใจของลุดมิลาแล้วนะครับ เขาจึงได้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันยิงปืนที่อาเซียเวคิม แน่นอนครับว่าเมื่อลุดมิลาได้ยินเช่นนี้แล้วก็สนใจที่จะเข้าร่วม และก็ได้เกียรติบัตรพร้อมกับเหรียญทองนะครับในขั้นที่ 2 ซึ่งมีคุณค่ากับเธอเป็นอย่างมากครับ แต่ในทางกลับกันนั้นเมื่อครอบครัวได้ยินเช่นนี้กลับไม่มองเห็นคุณค่าของมันเลยครับ ภายในปี 1935 เธอก็ได้รับอนุญาตให้เป็นนักเรียนในองค์กรนะครับเพื่อเตรียมตัวที่จะพร้อมเข้าสอบมหาวิทยาลัยเคียฟในเดือนกันยายนปี 1936 เธอสามารถผ่านคัดเลือกเข้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยได้ครับซึ่งในขณะนั้นเป็นสาวโรงงานอาร์เซนอลเหมือนเดิมทับไปเรียนไปครับ ถึงแม้ว่าเธอจะแก่กว่าเพื่อนร่วมชั้นก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของเธอได้นั่นก็คือการเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ตลอดชีวิตในช่วงการเป็นนักศึกษานักล่าปริญญาใฝ่ฝันขึ้นไปเป็นใหญ่เอาเป็นว่าเธอเรียนทางด้านประวัติศาสตร์ก็แล้วกันนะแต่พอลุดเวลาขึ้นปี 2 ไปได้เท่านั้นแหละอาจารย์ฟีโอดอร์คนดีคนเดิมคนนี้แหละครับเขาก็ได้แนะนำให้ลุดเวลาลงสมัครหลักสูตรซุ่มยิง 2 ปีในโรงเรียนพลซุ่มยิงอาเซียวีคิมครับซึ่งเป็นโรงเรียนพลซุ่มยิงที่เปิดใกล้ๆกับบ้านพอดีพอดีครับก่อนที่เธอจะแนบใบประกาศนียบัตรพร้อมกับเหรียญทองแนบไปนะครับซึ่งทางโรงเรียนเห็นอย่างนี้แล้วก็โอ้โหว้าวเก่งจังเลยรับเลยครับ ภายในสถานที่ดังกล่าวที่ทำให้ลุดเมลาได้รู้จักกับปืนมากมายเช่นปืนโมซินซึ่งเป็นปืนที่กองทัพแดงใช้ปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างที่เธอร่ำเรียนอยู่นั้นครับลุดเมลาก็ได้คบหากับสามีที่คบกันมาก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายชื่อว่าโลติสลาฟแต่ความรักในครั้งนี้ก็เหมือนกับเด็กวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับสุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไป ภายในปี 1939 เธอสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนพลซุ่มยิงพร้อมกับผลการเรียนที่ดีเยี่ยมไปเลย ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นทางกองทัพเยอรมันก็ได้เข้าโจมตีโปแลนด์พร้อมกับกองทัพแดงนี่แหละครับซึ่งเป็นการเปิดฉากสงครามโลกครั้งที่2แบบสวยๆหรือเปล่า ในตอนนั้นทหารเยอรมันกับโซเวียตก็ยังรักกันดีนะครับในช่วงเวลาเดียวกันนั้นลุดเวลากับเพื่อนก็ได้เรียนจบปี 4 พอดีด้วยผลการเรียนก็ดีเยี่ยมเหมือนเดิมครับ และด้วยผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเช่นนี้สามารถทำให้เธอเข้าทำงานในห้องสมุดสาธารณะแห่งเมืองโอเดสซาได้อย่างสบายๆนะครับและในช่วงเวลานั้นก็ได้มีคำสั่งจากทางรัฐบาลโซเวียตประกาศตามสายว่า ในขณะนี้บ้านเมืองเราก็อยู่ในช่วงสงครามแล้วนะดังนั้นทางรัฐบาลก็เลยประกาศขอรับอาสาสมัครเข้ามาประจำการในหน่วยต่างๆเพื่อปกป้องประเทศครับเนื่องจากกองทัพเยอรมันกำลังมุ่งหน้ามาตบเราแล้วด้วยการไม่ไว้ใจกันระหว่างโซเวียตกับเยอรมันครับก็เลยหักเหลี่ยมโหดกันแบบนี้แหละ พร้อมกับเพื่อนฝ่ายอักษะด้วยกันมากมายได้แก่โรมาเนียอิตาลีฮังการีสโลวาเกียโครเอเชียและฟินแลนด์ครับต่างก็พากันประเคนอุ้งตีนนุ่มๆเนี่ยแหละครับเข้านวดโซเวียตหลังจากที่ลุดมิลาได้ยินประกาศตามสายผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับเธอก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาเข้าไปเป็นทหารพลซุ่มยิง แต่เนื่องจากในช่วงเวลานั้นคนที่รับสมัครนะครับปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าแกน่ะเป็นผู้หญิงซึ่งไม่เหมาะสมที่จะเข้าร่วมกองทัพเราไปเอาดีทางด้านทหารพยาบาลไม่ดีกว่าล่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะมีประกาศนียบัตรรับรองแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ถูกปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยเลย เช้าวันต่อมาลุดมิลาก็ได้เดินหน้าเข้าไปสมัครพลซุ่มยิงอีกครั้งนะครับและในรอบที่2นี้เธอก็สามารถเข้าร่วมกองทัพแดงได้เนื่องจากคนที่มาพิจารณาในครั้งนี้มีความรู้ในการซุ่มยิงนะครับมันก็เลยง่ายได้เป็นอย่างมากที่เขาจะอนุมัติเข้าทำงาน ในช่วงแรกๆที่เธอย้ายไปอยู่กองพลซุ่มยิงชาพาเยฟที่ 25 ในแนวหน้ากองทหารที่ 54 ของกองทัพสหภาพโซเวียตครับช่วงแรกๆที่ปฏิบัติงานจริงๆก็ไม่มีตำแหน่งให้เธอเสียบนะครับสิ่งที่เธอทำได้ก็เป็นเพียงแค่ช่วยขุดสนามเพลาะนะครับช่วยติดตั้งอาวุธปืนใหญ่เท่านั้นแหละ ในช่วงเช้าของวันที่ 23 มิถุนายน ปี 1941 กองทัพโรมาเนียซึ่งเป็นสัมพันธไมตรีกับเยอรมันนะครับก็ได้พากันพยายามข้ามแม่น้ำพลุตขึ้นมาครับและขับไล่กลุ่มทหารชาพาเยฟ ในภายหลังจากการบวกกันไปได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าทหารโรมาเนียจำนวน 1,500 คนเสียชีวิตไปหมดทุกคนครับ ในเวลาต่อมาทหารโรมาเนียชุดต่อมานะครับได้พยายามโจมตีจากทางด้านข้างซึ่งห่างจากจุดที่ตั้งกองทหารที่ 54 เพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นและที่แห่งนี้เองที่ทำให้ลุดมิลาสามารถแสดงความสามารถได้ถึง 300% ยิงทหารโรมาเนียไปแบบง่ายๆครับท้ายที่สุดแล้วนั้นกองทัพชาพาเยฟก็สามารถชนะไปได้นะครับด้วยการสอยโรมาเนียไปทีละคนแบบ easy เลยทำให้ร้อยโทโคฟทันเห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของลุดมิลานะครับเขาจึงได้มอบปืนโมซินนากองติดลำกล้อง PE ไปให้เธอตามที่ลุดมิลาเคยเรียกร้องมาก่อนหน้านี้ ในวันที่ 8 สิงหาคมปี 1941 ลุดมิลาถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ที่หมู่บ้านเบลยาเยฟคาในสถานที่แห่งนี้เธอสามารถยิงเป้าหมายคนแรกด้วยกระสุนลูกที่ 3 เป้าหมายที่ 2 กระสุนลูกที่ 4 ซึ่งทำให้เธอโดนผู้บังคับบัญชาโดนด่าหน้าสาดหน้าเสียไปหมดครับเพราะมันทำให้ศัตรูไหวตัวทันและวิ่งหนีอีกทั้งในตอนนั้นสหภาพโซเวียตก็งบไม่เยอะนะครับยิงไปแต่ละทีก็ตังหลายบาท ในเช้าวันที่ 19 สิงหาคมปี 1941 ลุดมิลาก็ได้รับภารกิจใหม่โดยการส่งเข้าไปขุดสนามเพลาะนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้เองเธอถูกทหารโรมาเนียยิงใส่จนได้รับบาดเจ็บครับก่อนที่จะถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลของกองพันที่ 1 แห่งสหภาพโซเวียตที่ที่ต้องไปอยู่กับพวกทหารที่เสียสติจากอาการเชลช็อกนะครับเป็นเวลานานถึง 2 วันพร้อมทั้งผู้บัญชาการได้รายงานเกี่ยวกับตัวมิลาให้เบื้องบนฟังนะครับเกี่ยวกับวีรกรรมในวันที่ 8 สิงหาคมของเธอในภายหลังจาก2วันถัดมานะครับเธอก็หายดีลุดมิลาก็ได้เดินหน้าเข้าไปปฏิบัติงานอีกครั้งในแนวหน้านะครับแต่ในครั้งนี้เธอก็ได้รับการเลื่อนขั้นจากพลทหารขึ้นมาเป็น10โทนะว่าเป็นเหตุการณ์ตื้นตันใจให้กับลุดมิลาเป็นอย่างมากครับอีกทั้งยังเป็นแรงผลักดันให้เธอมุ่งมั่นอุทิศชีวิตให้กับสหภาพโซเวียต ในเวลาต่อมานะครับเธอก็ถูกส่งไปยังเมืองโอเดซาซึ่งเป็นพื้นที่เฉพาะสำหรับพลซุ่มยิงลงไปพร้อมกับเพื่อนร่วมงาน3คนได้แก่นายเด็กทาเลฟถือปืนกลที่ทำหน้าที่คุ้มกันลุดเมลาพลซุ่มยิงนายปีเตอร์คาราโคเซฟพลชี้เป้า ในสถานที่แห่งนี้ลุดเมลายิงไปได้10คนนะครับเพื่อนร่วมงานเธอยิงไปได้8คนจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ลุดเมลาสามารถพัฒนาขีดความสามารถขึ้นไปอีกขั้นครับในช่วงหลังๆของการเป็นพลซุ่มยิงของเธอนั้นครับเธอเล็งแต่หัวครับไม่เล็งลำตัวอีกเลยแต่ถ้าเป็นผมนะครับยิงแต่ไข่ ในช่วงเวลาเดียวกันคือในวันที่ 8 กันยายน ปี 1941 ครับลุดมิลาก็ได้รับการเลื่อนขั้นจาก 10 โทขึ้นมาเป็นร้อยโท ซึ่งนับว่าเป็นการเลื่อนขั้นที่ก้าวกระโดดเร็วเป็นอย่างมากครับและการเลื่อนขั้นในครั้งนี้ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบอีกมากมายด้วยกันเธอต้องดูแลเหล่าทหารใหม่ที่เข้าร่วมกองทัพแดงในทุกๆวันครับและภารกิจในท้ายเดือนกันยายนคือการป้องกันเมืองโอเดซาเมื่อกันได้แล้วก็ย้ายผ่านไปยังหมู่บ้านดาวเนกในขณะนั้นลุดมิลาก็ได้รับรายงานข้อมูลจากร้อยโทเซอร์เกนโกนะครับว่าเธอสามารถยิงทหารไปได้กว่า 100 หัวครับซึ่งนับว่าเป็นความสำเร็จในหน้าที่การงานชัดๆก่อนที่เธอจะได้รับมอบปืน SVT 40 ติดกล้องปืน PU มาให้ครับ หลังจากได้รับปืนใหม่ในช่วงท้ายเดือนกันยายนจนเข้าสู่เดือนตุลาคมสุดโหดนะครับในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 ตุลาคมเหตุการณ์การรุกคืบการเข้ามาของฝ่ายอักษะก็เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆครับกองทหารโรมาเนียที่ 10 พยายามทำลายกองทหารพลซุ่มยิงที่ 25 และกองทหารมาที่ 2 โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 13 ตุลาคมนะครับเกิดเหตุการณ์ปะทะกันจนทำให้ลุดมิลาโดนตลบจากด้านหลังจนได้รับบาดเจ็บบริเวณหัว ก่อนที่จะถูกหามเข้าไปรักษาที่หน่วยพยาบาลทหารที่ 47 นะครับในภายหลังจากที่อาการดีขึ้นพร้อมปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งเธอก็ได้รับรายงานว่าเธอสามารถเก็บคิวไปได้มากกว่า 187 คนแล้วครับในตอนนี้ และในครั้งนี้เองที่ทำให้เธอต้องเสียกำลังใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นเมืองเซวัสโตปอลครับ เมืองแห่งนี้เธอต้องขึ้นเรือไปลงอีกฝั่งนะครับแต่เมื่อขึ้นไปอีกฝั่งแล้วกลับหัวเสียเป็นอย่างมากเพราะกะลาสีเรือถามเรื่องที่ไม่เป็นท่านะครับว่าไงคนสวยมาเที่ยวเล่นที่เมืองนี้ใช่ไหมจ๊ะแต่เมื่อเห็นปืน SVT 40 แล้วนั้นหงายเงือบไปเลยครับสิ่งที่กะลาสีชายคนนี้กล่าวมามองว่าสงครามมันไม่ใช่เรื่องผู้หญิงครับเขาก็เลยพูดไปอย่างนั้น ที่เมืองแห่งนี้มีการโจมตีหลายระลอกด้วยกันครับและยาวนานเป็นระยะเวลากว่า 25 วันลุดมิลาต้องนอนนิ่งๆเป็นระยะเวลานานพอสมควรครับเพื่อที่จะจับทางทหารเยอรมันและพันธมิตรของเขา ในครึ่งเดือนแรกที่เธอไปปฏิบัติงานนั้นสถานการณ์ก็ยังคงราบรื่นเป็นอย่างมากแต่ละลอกที่ 2 ที่ทหารเยอรมันถูกส่งเข้ามาคือวันที่ 20 ธันวาคมนะครับเยอรมันก็รู้ดีว่าไม่สามารถบุกขึ้นได้ง่ายๆครับแต่รอบนี้แหละครับแม่งมาทั้งเครื่องบินเรือดำน้ำอีกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่เครื่องบินทิ้งระเบิดหูยพากันประเคนลงเมืองเซวัสโตปอลโดยไม่ได้นัดหมายเลย ในระหว่างการสู้รบนั้นครับบังเอิญว่ามีลูกปืนใหญ่ตกบริเวณที่ลุดมิลาซุ่มอยู่แรงระเบิดดังกล่าวทำให้ใบไม้บริเวณนั้นหายไปหมดครับแรงกระแทกมหาศาลทำให้ลุดมิลาถึงกับสลบไปเลยครับกล้องเล็งปืนนี่แหกไปเลยไม่สามารถยิงได้อีกต่อไป จนกระทั่งร้อยโทอเล็กซีคิทเทนโกนะครับเดินทางมาเห็นเธอก็พบว่าเธอนอนหมดสติอยู่เขาจึงได้พาตัวลุดมิลาหลบหนีออกมาครับและส่งเข้ารับการรักษาได้ทันท่วงทีเพราะว่าเธอเสียเลือดมาก เป็นระยะเวลานานกว่า 2 สัปดาห์นะครับที่เธอต้องนอนเป็นผักเฉยๆในขณะเดียวกันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างอเล็กเซก็เกินไปกว่าหัวหน้ากับลูกน้องนะครับจนทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นสามีภรรยา จากประสบการณ์รบที่เมืองโอเดซ่ากับเซวัสโตปอลนะครับลุดมิลาก็สามารถพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นถึงความสามารถเธอสามารถได้ยินเสียงภายในระยะทาง1 กิโลเมตรได้ยินเสียงรอบข้างว่าเกิดอะไรขึ้นประสาทการมองเห็นเธอก้าวไกลขึ้นอีกขั้นนะครับเธอสามารถมองเห็นในตอนกลางคืนเหมือนกับตอนกลางวันเลยสามารถเคลื่อนไหวร่างกายในป่าเงียบมากพร้อมกับอำพรางตัวโดยที่ไม่มีใครสามารถพบเห็นตัวเธอได้อีกเลยครับเธอจึงได้รับฉายาจากเหล่าบรรดาทหารด้วยกันว่าแมวป่า เมื่ออาการของลุดมิลาเข้าสู่สภาวะปกตินะครับอเล็กซีคิเซนโกสามีของเธอก็ได้นำเธอกลับไปปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งในแนวหน้าซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ก็ต้องดวลกับพลซุ่มยิงเยอรมันนะครับที่มีความสามารถเหมือนกับเธอนั่นแหละโดยได้รับการยอมรับจากฝ่ายเยอรมันและโซเวียตถึงความเก่งกาจและพลซุ่มยิงเยอรมันคนนี้สามารถยิงทหารโซเวียตไปได้มากกว่า215คนส่วนลุดมิลานั้นสามารถยิงไปได้กว่า227คนซึ่งนับว่าใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากครับโดยทางลุดมิลาได้รับรายงานจากทหารราบบริเวณหัวสะพานนะครับว่าข้างหน้าอาจจะมีพลซุ่มยิงดักรออยู่แต่เมื่อเดินเข้าไปดูนะครับก็โดนสวนเขาให้เธอจึงรู้ทันทีว่าเป็นไอ้หมอนี่แหละ แน่นอนครับว่าการเดี่ยวกันในครั้งนี้ลุดมิลาสามารถเดี่ยวไกลได้ก่อนเธอจึงเป็นผู้ชนะไปได้ในที่สุดครับ ด้วยผลงานที่โดดเด่นในการเก็บมือสังหารฝ่ายตรงข้ามได้ครับทำให้รัฐบาลสหภาพโซเวียตได้นำเอาเรื่องราวของลุดมิลาใช้เป็นเครื่องมืออย่างโฆษณาชวนเชื่อ
Propaganda.
เพื่อชักจูงให้คนที่มีแนวคิดการรักชาติและยกย่องให้เธอเป็นผู้กล้าผ่านทางวีรกรรมการรบที่ผ่านมาครับเดินสายออกงานนั่นแหละ หลังจากนั้นเธอกับอเล็กซีก็ได้ถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ต่อครับและสมรภูมินี้เองที่ทำให้อเล็กซีเสียสละตัวเองด้วยการเอาตัวบังระเบิดโผเข้าก่อนลุกมิลาครับบึ้มเดียวสะเก็ดระเบิดกระจายเลย ในเช้าวันที่ 4 มีนาคมปี 1942 สามีของเธอก็ได้เสียชีวิตคาอ้อมแขนของเธอนะครับในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเธอก็ได้รับประกาศนียบัตรพร้อมกับการเก็บคิวไปได้มากกว่า 257 คนโดยคนที่ลงชื่อรับรองผลการยิงของเธอนั่นก็คือผู้บัญชาการทหารบกพลตรีเพโตฟและได้มอบเหรียญ Battle Merit ให้กับเธออีกด้วยครับและการโจมตีระลอกที่ 3 เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี 1942 ครับลุดมิลาก็ได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งกับฟีโอดอร์คนนี้ไม่ใช่ครูสอนยิงปืนนะครับแต่เป็นพลชี้เป้าคนใหม่ของเธอนั่นเองและการออกไปรบในครั้งนี้ก็ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บอีกครั้งครับโดยในครั้งนี้เธอแอบอยู่ข้างๆต้นโอ๊กนะครับก่อนที่ทหารเยอรมันจะรู้ตัวก่อนที่มันจะสาดหากระสุนใส่ต้นไม้นะครับจนเธอได้รับบาดเจ็บและในรอบนี้เธอสามารถเก็บคิวไปได้309หัวครับและได้รับเครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นเลนิน ในภายหลังจากจบสงครามนะครับหลังจากที่ทหารเยอรมันยอมแพ้และถอนกำลังออกจากสหภาพโซเวียตถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการรบของลุดมิลาเลโกวาได้นะครับลุดมิลาถูกจัดให้เป็นพลซุ่มยิงที่สามารถยิงทหารเยอรมันไปได้จำนวนมากส่งผลให้เธอกลายมาเป็นที่ยอมรับในสังคมและได้รับการยกย่องให้เป็นวีรสตรีผู้กล้าหาญได้รับเหรียญตราสำคัญสำคัญมากมายด้วยกันครับที่ทางสหภาพโซเวียตมอบให้เธอและการยกย่องให้เธอเป็น Hero of Soviet Union นะครับส่วนภารกิจต่อมาคือการเดินหน้าไปที่กรุงมอสโกเพื่อกล่าวปราศัยเรื่องราวเกี่ยวกับความโหดร้ายของสงครามและประสบการณ์ระหว่างปฏิบัติหน้าที่อีกทั้งยังให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นพลซุ่มยิงปืนไรเฟิลต่างๆนานากับเด็กน้อยนะครับ3 ปีก่อนที่สงครามจะจบลงไปได้ด้วยดีนะครับลุดมิลาได้เป็นคณะผู้แทนองค์กรเยาวชนคอมมิวนิสต์และยังเป็นหนึ่งในคณะผู้แทนสมาคมนักเรียนนานาชาติจาก4ประเทศที่ได้เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาณกรุงวอชิงตันดีซีและยังได้พบกับท่านประธานาธิบดีแฟรงกินดีโรสเวลล์กับภรรยาเอเลเนอร์โรสเวลล์ด้วยครับ ในตอนที่เธอกำลังเดินทางประกาศให้สหรัฐลุกขึ้นสู้นะครับเธอโดนกองทัพนักข่าวถามมากมายเป็นต้นว่านี่ผู้หญิงจำเป็นต้องถือปืนป่ะทำไมเธอถึงใส่ชุดนี้ล่ะเพราะเธอใส่แล้วมันตัวใหญ่นะ อันนี้น่าจะไปกระตุกต่อมความโหดของเธอนะครับพูดง่ายๆคือไปด่าลุดมิลาว่าอ้วนนั่นแหละลุดมิลาก็เลยฟิวขาดครับด่าแหลกลานไปเลย แต่เมื่อนักข่าวคนหนึ่งถามว่าเธอจะยิงไปอีกเท่าไหร่เหรอถึงจะพอลุดมิลาก็เลยตอบว่าทหารเยอรมันก็เหมือนหมาตัวหนึ่งล่ะฉันจะยิงต่อไปเรื่อยๆไอ้พวกสารเลว ถือว่าเธอเป็นคนโซเวียตคนแรกเลยนะครับที่ได้เดินทางเข้าไปยังทำเนียบขาวสหรัฐก่อนที่จะได้เดินทางไปยังแคนาดาอังกฤษไปจับมือกับวินสตันเชอร์ชิลนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากออกทัวร์ในวันที่ 28 กรกฎาคมปี 1943 เธอก็ได้รับคำสั่งให้ไปพบกับสตาลินณพระราชวังเครมลินที่ซึ่งมีทหารยศนายพลจ้องจะเคลมลุดมิลากันใหญ่แต่สุดท้ายนั้นเธอก็ปฏิเสธครับและด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้เธอกลายมาเป็นที่เกลียดชังสำหรับพวกนายพลที่อยู่ข้างรัฐบาลนะครับเพราะว่าไปเล่าปากต่อปากเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีของเธอนะครับส่วนเหตุผลที่ทำให้ลุดมิลาไม่ยอมนั้นเพราะว่าเธอไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของทางรัฐบาลหรือข้อผูกมัดนะครับและด้วยการที่เธอไปคบกับร้อยโทก็ถูกหมั่นไส้นะครับจากพวกทหารยศสูงๆนั่นแหละ หลังจากจบสงครามลุดมิลาก็ได้เดินหน้าเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโททางด้านประวัติศาสตร์ครับก่อนที่จะกลับมาทำงานในกองทัพทางด้านนักประวัติศาสตร์ด้วยยศพลตรี จนกระทั่งเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมปี 1974 ลุดมิลาก็ได้เสียชีวิตด้วยวัย 58 ปีด้วยเส้นเลือดสมองแตกนะครับซึ่งร่างของเธอก็ถูกนำไปไว้ในกรุงมอสโกในสุสานนาวาเดียวิชีเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ